สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำสลามค่ะก็มาดูอุปกรณ์กันค่ะหนึ่งกลีเซอรีนบอแรกสองกาวสามถ้วยผสมสองใบสี่ที่คนสองอันห้าสี หกน้ำเปล่าเจ็ด baby oil นะคะ ก็มีแค่นี้นะขั้นตอนแรกนะคะ ใส่กาวลงไป
คนนี้
แล้วก็มาทำน้ำยาทำสลามกันนะคะ ใส่กลีเซอรีนบอแรกไปสักหนึ่งช้อน นี่หนึ่งช้อนประมาณนี้นะคะ
ไป
ใครเปิดเพลงไหนอะ
พร้อมใส่น้ำเปล่า
ไร
ประมาณห้าช้อน
เอ๊ะ
ก็ใส่สีลงไปเลย เราจะทำไม่มากนะ
เป็นคนคนเพลงว่า
นี่โอ้หกหยด หยด หยดนะอุ้ย
เรียกผม
เราไม่ได้ฆ่าใครนะ ใจเย็นๆนะ
ปลาครับ มาไม่น้ำเราปลาปัง
แล้วก็คนนะ
หนักเดียว
คนนี้เข้ากับสีอะ ต้องการสีเข้มสีอ่อนก็ใส่ไป
แม่จะปลาแบบเนี้ยแม่จ๋า
จ๋า
นี่
แม่ดูใจปลาแบบเนี้ย แม่นี่จะได้ปลาแบบเนี้ย
พร้อมใส่
แม่
นี่เลยน้ำยาทำสลามสัก
เนี้ย
ครึ่งช้อนนะ
ปลา
ค่อยๆใส่นะ ใส่เยอะแต่มันจะแข็ง ค่ะก็จะเห็นว่ามันเริ่มเกาะตัวแล้วแบบ
แม่
เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วอะ ใส่อีกหนึ่งช้อนนะคะ ต้องค่อยๆใส่ ใส่เยอะแต่มันจะแข็งเอา จะมาสอนทำสลามสูตรพาสเทลนะ
แม่ดูชุบนะ
น้ำอะไรลูก
หนึ่งช้อนโต๊ะเล็กๆ
แกะไม่เป็น
แต่ได้ไหม
เอ็กเอ็ก น้องเอ็ก แปะนี้ให้น้องหน่อย
ไม่เอาไม่เอา
มันติดมันยังไม่เป็นอีกแต่ก็ค่อยๆใส่นะ ทีนี้เราจะใส่สองช้อนเลย เพื่อจะให้เป็นเร็ว
ไอ้หนู
เพราะเครื่องนี้อัดได้ประมาณห้านาที เราจะทำประมาณสักสี่นาที
แม่ว่าแม่ก็หา
หรือไม่ก็ห้านาที ถ้าไม่เล่นเลยนะ ประมาณห้าช้อนเป็นนะ ใส่ไป นี่ อ่ะ ค่ะแล้วก็จะ คนจนกว่ามันจะ หายเหนียวอย่างนี้ ลองใส่เพิ่มอีกหนึ่งช้อนนะ
ไม่
ใส่แค่ครึ่งช้อนก็ได้
ไม่ ไม่
คือแบบ
ไม่ไม่ชุด
แล้วก็หยิบมานวดกันได้เลย แต่เราต้องให้มันเลิกติดช้อนติดอะไรก่อนนะ ตัวนี้ดีมากบอกเลย ค่ะแล้วมันติดมือนะ ใส่เบบี้ออยล์ลงไปในนี้สักหยดหนึ่ง มือเราอีกหยดหนึ่ง
อืมคนเยอะแล้ว อืมของเขาเป็นเยอะ
แล้วก็หยิบมานวดกันเลย ก็จะไม่ติดมือนะ เนื้อก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะคะ เนื้อแบบดีนี่ไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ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  อืม ที่คนที่เธอมา
ยืดมากเลย นะคะอันนี้ เนื้อก็อาจจะไม่ดีนะคะ ไปลองทำกันนะ